<laughs> เห็นหน้าหรือยัง เห็นหน้าแล้วก็รวมไปเห็นเพดานด้วยนะ มา ก็คือ <coughs> เริ่มจะหายไม่สบายหรือยังนะ น่าจะเริ่มแล้วแหละ ก็คือวันนั้นน่ะ วันที่พฤหัสไหม วันพุธเลิกงาน ก็คือเข้างาน 7 โมงถึงเที่ยงใช่ปะ ตอนเช้าก็คือแบบ แล้วมันเป็นวันเกิดใช่ปะ วันเกิดน้องวันที่ 1 กันยา แล้วก็บุ๊กใช่ไหม บุ๊กธนาคาร ธนาคารไม่ใช่ บุ๊กโรงแรม บุ๊กไปเลย แล้วก็เลิกงานเที่ยง ก็เลยคิดว่า เออ ขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึง เพราะว่าดูแล้วว่า ระยะทางแค่ 170 กิโลเนาะ คือจากบ้านเนี่ยไปเมืองซุนสวาว ซุนสวาวนี่ก็คือคล้ายๆเมืองในภาคเหนือ ก็คล้ายๆพวกเชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <coughs> แล้วก็จองโรงแรมไว้ โรงแรมแบบเป็นเรือนะ เออ แล้วแบบ ก็คือเอาง่ายๆก็คือขาไปรู้สึกแล้วว่าเจ็บคอ ประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วอะ ก็คือเจ็บคอ แต่ก็แค่ไม่ได้เป็นไข้อะไร แต่รอบเนี้ย แล้วก็ตอนคืนอะก็นอนเปิดหน้าต่างด้วยใช่ปะ เพราะว่าแบบอยากให้เย็นๆสบาย ช่วงนี้มันก็แบบเริ่มจะหนาวแล้วใช่ไหม แล้วแบบตอนกลางคืนนี่ก็แบบ รู้สึกทรมาน เพราะว่าเจ็บคอไม่พอ เจ็บคอนี่ก็แบบชิวๆแล้วแหละ ไม่ได้เอายาอะไรไปด้วยเนาะ เพราะว่าคิดว่า ก็ไม่น่าไม่สบาย แล้วก็พอตอนกลางคืนมาน้ำมูกไหล แล้วแบบคัดจมูก แล้วแบบ โอ้ ฉันต้องทำยังไงเนี่ย พรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัสฉันหยุดวันเดียว แล้วฉันคิดว่าวันศุกร์อ่ะ ฉันต้องทำงานให้ได้สิ เดี๋ยวเขาจะแบบว่า ไปเที่ยวแล้วแบบทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ <coughs> ก็เลยตอนคืนนั้นก็แบบพยายามห่มผ้าให้เหงื่อออก แล้วแบบยาเยอะก็ไม่มีเนาะ เพราะว่าร้านส่วนใหญ่เขาก็ปิดประมาณ 3-4 ทุ่ม ไม่เกิน 5 ทุ่มก็ปิดเนาะ ร้านคงร้านค้า ก็เลยแบบเวลาลุกมาเข้าห้องน้ำก็รีบกินน้ำ กินน้ำ กินน้ำเยอะๆ แล้วไม่มีเครื่องทำน้ำร้อนด้วยนะ หมายถึงแบบเครื่องต้มน้ำก็คือกินแต่น้ำเยอะๆ แล้วก็ห่มผ้าห่มผ้า แล้วก็พยายามสั่งน้ำมูก สั่งน้ำมูกใช่ปะ เออ แล้วแบบพอตื่นขึ้นมาก็แบบ ไม่รู้อ่ะ มัน ก็โอเคใช่ไหม แต่ ขากลับใกล้ๆจะถึงบ้านตัวเองแล้วอะ ประมาณแบบอีกสัก 60 กิโลใกล้ๆบ้านอะ ก็แบบ เริ่มไม่ไหว เริ่มเหนื่อย <laughs> สุดท้ายก็พยายามขับถึงบ้านใช่ไหม แล้วพอขับถึงบ้านเสร็จปุ๊บก็คือวันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสก็ถึงบ้านสักประมาณเที่ยงประมาณนั้นแหละ ก็คือมีเวลาครึ่งวัน วันนั้นเนี่ยคือกลับมาถึงบ้านก็นอนโซฟาอย่างเดียว แล้วก็กินแต่น้ำ <coughs> น้ำชาผสมน้ำผึ้งประมาณ 2-3 ลิตรเลยนะ กิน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  ไข้ก็ไม่มีแค่ 37.4 เอง ไม่มีไข้แต่ เจ็บคอ แล้วก็ เรียกว่าอะไรอะน้ำมูกไหลอะไรพวกนี้เนาะถึงบ้านก็ ยัด ระหว่างทางก็คือยัดสเตรปซิลแล้วก็กินพาราไปแล้วเพราะว่า ตอนที่ขับรถกลับบ้านไม่มีประหลอดวัดไข้ใช่ปะ พอถึงบ้านนี่ก็ยัดทุกอย่าง <laughs> แล้วก็กินชาจนแบบเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ แล้วแบบ <coughs> ก่อนนอนก็กินพารากินยาแก้แพ้พอลุกมากลางดึกก็กินพารากินยาแก้แพ้เพราะมันห่างไปแบบหลายชั่วโมงแล้วใช่ปะ แล้วแบบพอเช้าขึ้นมาก็แบบไม่รู้ว่าตัวเองไหวไม่ไหว <coughs> แต่ก็รู้ว่าแบบเหมือนมันเบอร์เบอร์หน่อยนึงอะเหมือนแบบง่วงง่วงง่วงจากยาหน่อยหน่อยนึงอะแต่ก็ <coughs> ยังไปทำงานนะเพราะว่าคิดว่าไม่อยากโทรลาเดี๋ยวเขาจะหาว่านู่นนี่นั่นใช่ปะพอไปทำงานได้แค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็โทรไปลา ไม่ใช่หัวหน้าโทรไปลาเขาเรียกว่าอะไรพวก <coughs> เขาเรียกว่าแผนกวางแผนการทำงานวางแผนตารางอะไรเงี้ยเขาบอกว่าที่จริงเธอไม่น่าไปทำงานเลยนะไอเราก็แบบ <coughs> เอออะเออช่างมัน ก็คือไม่มีอะไรจะมารีวิวพริกทอด ก็คือเมื่อวานเนี้ยแบบอาการไม่ได้กินกับอาการที่ไม่รับรู้รสเนี่ยมันหายไปนิดนึงแต่มันก็มีอ่ะก็เหมือนแบบคนเวลาแบบไม่สบายแบบไม่ค่อยอยากกินข้าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะแม่งอยากกินทุกอย่างเลยแต่กินอะไรกินไม่ค่อยได้เยอะ ก็เลยซื้อนู่นนี่ซื้อนู่นนี่นั่นมาใช่ป่ะร้านไทย ตรวจโควิดแล้วนะตรวจตั้งแต่เมื่อวานวันศุกร์ใช่ป่ะ แล้ววันเนี้ยผลก็ออกวันเสาร์ไม่เป็นโควิดเนาะ แต่ตอนเนี้ยเริ่มกินข้าวอร่อยแล้วแบบเริ่ม ฟื้นตัวไว มาเดี๋ยวจะมาอันนี้ก็คือแกะไปแล้วนะแกะเมื่อวานแล้วเมื่อวานกินอย่างแบบไม่ค่อยอร่อยแต่ก็กินได้เดี๋ยววันนี้จะมาชิมให้ดูก็คือซื้อมา2รสรสต้มยำกับรส original เม็ดมะม่วง <coughs> ก็คือ มา ใส่มือแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะล้างมือ ไอ ต้มยำนี่ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็มีแต่พริกนะ มันกรอบๆใช่ไหม พริกทอดเขาก็เอาไส้ข้างในออกใช่ปะ คือกรอบๆ ต้มยำนี่คล้ายๆ เครื่องต้มยำของมาม่า แต่ส่วนตัวจะชอบอันนี้นะ เพราะว่ามันไม่มีมะม่วงหิมพานต์ จะไอละ <coughs> ว่าเจ็บคอไง วันนี้ไม่ค่อยเจ็บแต่คันคอ ส่วนตัวชอบ เอาอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ก็ใกล้จะหมดครึ่ง พริกทอดเม็ดมะม่วง original จะมาพูดว่า เขาก็มีทั้ง เม็ดมะม่วงทั้งพริกนะปนกัน แต่ส่วนตัวเป็นคนแบบ พวก เม็ดตัวต่างๆเนี้ยกินได้ แต่ถ้าสมมติจะกินเม็ดมะม่วงใช่ไหม ก็คือ ชอบกินที่แบบเม็ดมะม่วงก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบกรอบหรือว่าผสมเกลืออย่างเงี้ยกินได้ ถั่วพิทาชิโอก็กินอย่างนั้นเลยกินได้ แต่ถ้ามันผสมอย่างเงี้ย ยังไม่เคยชินไง ก็ไม่ชอบก็คิดว่าแบบกินพริกทอดไป กินเม็ดมะม่วงนึกออกไหมพริกทอดหนึ่งคำเม็ดมะม่วงหนึ่งคำก็เลยแบบ หืมฮะหืมฮะอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า รส original เนี่ยอร่อย แต่ไม่ชอบที่จะให้มี เม็ดมะม่วงผสมเข้าไปเพราะว่าเป็นคน ถ้าจะกินเม็ดมะม่วงก็ซื้อกินเม็ดมะม่วงอย่างเดียวโลนึง ราคา 69 สวิสโครโนราคาแพงไหมราคาดีนะ เพราะว่า น้ำพริกของเขาที่เป็นกระปุกอะ200กรัมไหม2ขีดราคา69ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยไม่แพงจังวะ เพราะตัวเองไม่ค่อยกินน้ำพริกอะไรอย่างงี้อยู่แล้วใช่ปะ แต่พอ มากินกับข้าว มันก็กินได้ประมาณ3จานเลยนะเว้ย แล้วเวลากินน้ำพริกผสมข้าวอะ เราต้องกินผักแก้มด้วยใช่ปะ มันก็คุ้มนะ <coughs> แล้ว เพราะว่าอย่างบางคนเขาทำน้ำพริกขายน้ำพริก handmade มือขายอะเขายังแพงกว่าอีกเงี้ย ก็โอเคดีราคาโอเค ชอบสองรสไหนมากกว่ากันก็ <laughs> อันนี้ก็เหมือนมาม่าอันนี้ก็พริกทอดอะ <coughs> ก็กินได้ก็อร่อยทั้งคู่ <coughs> แต่ไม่เอาเม็ดมะม่วง <coughs> โอ้ยไปละ